ไทไทซุปเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จันจะมาสอนวิธีออกใบกำกับภาษีสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ลูกค้าที่ไม่เคยออกกับทางร้านของเรานะคะ เข้ามาที่ตัวนี้เลยค่ะ โปรแกรมพิมพ์ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะคะ คลิก2ครั้งนะคะ จะมาเจอหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เราไปที่เลขที่อย่างย่อนะคะ ใส่เลขใบเสร็จลงไปนะคะ มันจะมีเลขที่ใบเสร็จอยู่นะคะ เสร็จแล้วให้กด Enter 1 ครั้งค่ะ จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าที่ยังไม่เคยออกนะคะ ให้เข้าไปที่บ้านหมายเลข2ค่ะ ตัวนี้นะคะ มันจะขึ้นว่าเพิ่มเติมที่อยู่นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ทั้งบุคคลธรรมดาแล้วก็บริษัทนะคะ จะใช้ทำข้อมูลเหมือนกันนะคะ ชื่อกิจการนี้ใส่ชื่อบริษัทนะคะ หรือบุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็เลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการรีเช็คข้อมูลลูกค้าอีกรอบนะคะ ชื่อนามสกุลแล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ จะต้องไม่ผิดพลาดเลยนะคะ รวมถึงที่อยู่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เรามากดที่บันทึกค่ะ เสร็จแล้วจะเป็นหน้านี้นะคะ ขึ้นมาหน้านี้นะคะ แล้วเรา ลงมาที่เริ่มพิมพ์ด้านล่างนะคะ ข้อมูลก็จะโหลดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วใบกำกับภาษีมันจะหายไป ให้เรามาดึงขึ้นจากเดสก์ท็อปนะคะ มันจะขึ้นมาใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบแบบนี้นะคะ ให้เราไปกดปริ้นออกมา2แผ่นนะคะ ไปที่โปรแกรมเครื่องปริ้นเลยค่ะ เลือกเป็น2แผ่นนะคะ แผ่นแรกเราจะให้ลูกค้านะคะ แผ่นแรกเซ็นชื่อเรา ผู้รับเงินนะคะ แล้วก็ผู้จัดทำ ลงวันที่นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นส่วนของลูกค้าที่ต้องเซ็นชื่อนะคะ ตัวนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยค่ะ1แผ่น แผ่นที่2ทำเหมือนกันนะคะ เซ็นชื่อเราเหมือนเดิมค่ะ แผ่นที่2นี้จะเก็บไว้ที่เรานะคะ โดยมีการที่ต้องมีใบเสร็จแนบติดด้วยนะคะ โดยการจะส่งให้การเงินในตอนปิดกะนะคะ ของทุกวันค่ะ อันนี้ก็เป็นการเรียบร้อยนะคะสำหรับออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าใหม่นะคะ